สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวของผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่ผมเนี่ยตามอ่านตามซื้อหนังสือของเขามาเก็บไว้แบบหลายเล่มมากๆนะครับคือผมอยากรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างจนมันทำให้เขาได้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่และก็เก่งที่สุดในโลกและเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้นะครับหวังว่าจะชอบกันเหมือนเดิมนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเราไปรับฟังเรื่องราวของเขากันได้เลยนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรือที่มีชื่อเต็มว่าอเล็กซานเดอร์ แชปแมน เฟอร์กูสันเขาเกิดที่ย่านโกแวงในเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์สำหรับในย่านโกแวงเนี่ยเราอาจจะต้องบอกว่ามันคือถิ่นที่ให้กำเนิดเด็กน้อยสี่คนที่ในอนาคตนะครับจะได้กลายมาเป็นตำนานของโลกฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเซอร์แมตต์ บัสบี้บิลแชงลี่หรือว่าจ็อกสไตน์สำหรับพวกเราคนไทยแล้วนะครับจ็อกสไตน์อาจจะเป็นชื่อที่พวกเรารู้สึกไม่คุ้นเคยนะแต่ว่าเขาคือตำนานที่ยิ่งใหญ่ของเซลติกในตอนที่เป็นนักเตะนะครับเขาสามารถพาเซลติกคว้าแชมป์ในประเทศได้ทุกรายการแต่ว่ามาพีคสุดๆเนี่ยตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมเขาคือคนที่พาเซลติกคว้าแชมป์ลีกได้ถึงสิบสมัยจากทั้งหมดสิบสามปีที่เขาคุมทีมและจากสิบสมัยนั้นนะมันมีถึงเก้าสมัยนะครับที่พวกเขาเป็นแชมป์ติดต่อกันทุกปีและก็ยังรวมถึงแชมป์ยูโรเปียนคัพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะยังไม่รวมบอลถ้วยในประเทศอีกหลายสมัยด้วยนะครับซึ่งจ็อกสไตล์คนนี้นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยกให้เป็นหนึ่งในครูของเขาเลยและในย่านโกแวงนี้มันก็เป็นย่านสำหรับอู่ต่อเรือมันมีบริษัทชื่อดังอยู่บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Harland and Wolff ซึ่งเป็นบริษัทต่อเรือไททานิกและคุณพ่อของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอเล็กซานเดอร์ บีตัน เฟอร์กูสันเขาก็ได้ทำงานอยู่ในบริษัทนี้ด้วยและในเรื่องราวหลังจากนี้ผมจะขอเรียกชื่อคุณพ่อเขาเป็นชื่อกลางแทนนะจะได้ไม่สับสนในเรื่องราวนะครับ บีตัน เฟอร์กูสันเขาได้ทำงานอยู่ที่บริษัท Harland and Wolff จนถึงอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีและเขาก็ได้ตัดสินใจลาออกเดินทางขึ้นเหนือเพื่อหางานใหม่ๆทำแต่มันกลายเป็นว่าเขาก็ดันไปสมัครงานทำงานที่อู่ต่อเรือเหมือนเดิมอีกแต่ที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็คือเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิซาเบธ ฮาร์ดีหรือเราเรียกกันว่าลิซซี่ ฮาร์ดีทั้งคู่ตกหลุมรักกันถึงขนาดที่ว่าทั้งคู่มีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานกันตั้งแต่วันแรกเลยและเพียง ยี่สิบสี่ เดือนความรักในวัยรุ่นมันก็ยากที่จะควบคุมนะครับ ลิซซี่ตั้งท้องลูกชายคนแรกแบบไม่ตั้งใจแต่มันกลายเป็นทำให้ทั้งคู่รู้สึกดีใจจริงๆเพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาหวังกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าฐานะการเงินอ่ะมันทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆแต่พอมันเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจแล้วอ่ะมันก็ต้องปล่อยเลยตามเลยและในวันที่ สิบ มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด พิธีแต่งงานของทั้งคู่ก็ถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายมากๆเล็กๆและก็อบอุ่นและเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนถึงวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลูกชายของเขาก็ได้เกิดมาและบีตันเฟอร์กูสันเขาก็ได้ตั้งชื่อลูกชายของเขาว่าอเล็กซานเดอร์ แชปแมน เฟอร์กูสัน และในอีกหนึ่งปีต่อมา ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสอง ก็เป็นคิวของน้องชายเขาแล้ว มาร์ติน เมอร์ฟี่ เฟอร์กูสัน และพอลูกชายของเขาทั้งคู่โตขึ้น เราไม่ทราบในเหตุผลนะครับ แต่ว่าคุณพ่อบีตันเฟอร์กูสันเนี่ย เขาได้บอกกับลูกเขาทั้งสองคนว่า เขาเคยทำงานเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับทีมเกรนโตลันในไอร์แลนด์เหนือ แต่พอเราไปเปิดประวัติของทีมแกรนโตแลนดูแล้ว มันกลับไม่พบข้อมูล ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้นะ ว่ามันเป็นแค่ระดับฟุตบอลสมัครเล่น หรือเป็นเพียงการทดสอบฝีเท้าที่ไม่ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ของสโมสร ตรงนี้ก็ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังกันเฉยๆแล้วกันนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เก่าและนานมากๆแล้วนะครับ ผมไม่สามารถหาข้อมูลเพิ่มได้แล้วจริงๆ ครอบครัวของเฟอร์กูสันนะครับ เขาไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยอะไรเลย แต่ว่าลูกทั้งสองคนของเขาเนี่ยไม่เคยหิว ไม่เคยอดอยาก หรือแม้แต่รู้สึกต่ำต้อยเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นเพราะฝีมือการบริหารการเงินของคุณแม่ลิซซี่เฟอร์กูสัน เงินทุกปอนด์ที่คุณพ่อเขาหามาได้ เขาจะนำมันมาให้กับคุณแม่ เพื่อเป็นคนจัดการว่าเงินทั้งหมดที่เขามีเนี่ยจะนำไปใช้กับอะไรบ้างในแต่ละวัน เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยบอกว่าในตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมบังเอิญไปเจอสลิปเงินรายสัปดาห์ของคุณพ่อ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นอ่ะผมอายุเท่าไหร่ แต่ในตอนนั้นผมจำได้ว่าคุณพ่อสามารถทำงานหาเงินมาได้ถึงเจ็ดปอนด์ แต่มันต้องแลกมาด้วยการทำ โอ ที เพิ่มเติมถึง ยี่สิบ ชั่วโมง จากเดิมที่เขาต้องทำอยู่แล้ว สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มันแปลว่าคุณพ่อมีรายได้เพียงแค่ สิบสอง เพนนีต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง มีคนมากมายได้พูดกันว่าผมนั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างยากจน มีชีวิตที่น่าสงสาร แต่ความจริงก็คือผมไม่ได้มีชีวิตที่แย่ถึงขนาดนั้น โอเค พวกเราอาจจะไม่มีทีวี ไม่มีรถยนต์ แต่ผมก็มีข้าวให้กินครบทุกมื้อ ผมมีทุกอย่างเท่าที่เด็กคนหนึ่งนั้นต้องการ ผมมีเพื่อน ผมมีครอบครัว และผมก็มีลูกฟุตบอล และผู้คนก็ชอบพูดกันอีกว่า ผมสามารถจัดการชีวิตได้ดีมากๆ ทั้งๆที่ผมมาจากย่านโกแวง ไอ้พวกโง่เอ้ย ก็เพราะผมมาจากย่านโกแวงยังไงล่ะ ผมถึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และถ้าคุณเป็นเด็กที่บ้าฟุตบอลแล้วนะ ความฝันของเด็กกลาสโกว์ทุกคน คือจะต้องการเติบโตไปเป็นผู้เล่นหมายเลขเก้าของทีมเซลติก หรือเรนเจอร์ให้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขานั้นเชียร์ทีมไหน มันก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะ ความขัดแย้งของทั้งสองทีมในเมืองกลาสโกว์ เซลติกกับเรนเจอร์ หลักๆแล้วมันคือเรื่องของศาสนา โดยที่กลาสโกว์เรนเจอร์จะเป็นฝั่งโปรเตสแตนต์ แต่ว่ากลาสโกว์เซลติกจะเป็นคาทอลิก ซึ่งหลักคำสอนแล้วก็รวมถึงความเชื่อตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกันแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ลงลึกในเรื่องของปัญหานี้นะครับ มันจะทำให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป และเด็กๆที่เกิดในเมืองกลาสโกว์นะครับ ส่วนมากแล้วพ่อแม่ของพวกเขาจะปลูกฝังให้นับถือนิกายโปรเตสแตนต์มากกว่า เพราะถ้าเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ ในอนาคตนะครับ ลูกของพวกเขาจะมีโอกาสหางานทำได้ง่ายกว่านิกายคาทอลิก และครอบครัวของเฟอร์กูสันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะนับถือโปรเตสแตนต์และคุณแม่จะเป็นคาทอลิกก็ตาม แต่ว่าลูกๆเขาทั้งสองคนได้ถูกสั่งสอนให้เรียนรู้ในฝั่งของโปรเตสแตนต์เป็นหลัก และสำหรับคุณพ่อบีตันเฟอร์กูสัน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโปรเตสแตนต์ แต่ว่าทีมฟุตบอลที่เขาเชียร์กลับเป็นฝั่งของกลาสโกว์เซลติกที่เป็นนิกายคาทอลิก แต่ว่าลูกๆเขาทั้งสองคน อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และมาร์ตินเฟอร์กูสัน พวกเขานั้นเติบโตขึ้นมาโดยเลือกที่จะอยู่ฝั่งของกลาสโกว์เรนเจอร์ และเวลามันก็ผ่านมาจนถึงตอนที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันอายุได้ สิบหก ปี ฟอร์มการเล่นฟุตบอลของเขานะครับมันก็ไปเข้าตาทีม Queen's Park Football Club สโมสรในลีกสกอตแลนด์แต่ว่าข้อเสนอที่เขาได้รับอ่ะมันกลับถูกเขียนว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะไม่ได้รับเงินค่าจ้างจนกว่าจะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับสโมสรในตอนแรกอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ตั้งใจจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปนะครับเพราะว่ามันไม่มีความแฟร์ไม่มีความยุติธรรมเลยอ่ะแต่ว่าเพื่อโอกาสที่จะได้เติบโตไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนาะอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาจึงตกลงเซ็นสัญญาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่เพนนีเดียวก็ตามและพอมันไม่ได้เงินค่าจ้างอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เลยต้องไปทำงานอื่นควบคู่กันไปด้วยสุดท้ายเขาก็ได้ไปทำงานในโรงงานเลมิงตันแลนด์ที่จ่ายเงินให้เขาสูงถึงสามสิบปอนด์ต่อสัปดาห์แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ไม่สามารถแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ Queen's Park Football Club ได้จนเขามาได้รับการติดต่อจากสโมสรเซนต์จอห์นสโตนว่าต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมพร้อมกับรับปากว่าจะได้รับโอกาสเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรแต่ว่าในรายละเอียดของสัญญานะครับมันกลับถูกเขียนว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อเขาได้โอกาสลงเล่นเท่านั้นซึ่งถ้าเราว่ากันตามตรงแล้วนะครับมันก็แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยในสมัยนั้นนะคนที่เล่นฟุตบอลเป็นพาร์ทไทม์พวกเขาจะได้รับสัญญาในลักษณะนี้กันหมดแต่ว่าปัญหามันก็คืออเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาจะต้องเดินทางข้ามฝั่งของเมืองกลาสโกว์ไปกลับระหว่างการฝึกซ้อมและการทำงานวันเวลามันก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ยังไม่ได้โอกาสในการลงเล่นสักทีและพอไม่ได้ลงเล่นเงินมันก็ไม่ได้จนเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำงานหนักมากแค่ไหนได้เงินมาเท่าไหร่เขาก็ไม่พอใช้จนเขาเริ่มที่จะตั้งคำถามให้ตัวเองแล้วนะว่าเขาจะเอาดีในเรื่องของการเป็นนักฟุตบอลได้จริงๆหรือเปล่าถึงแม้ว่าความฝันจะอยากเติบโตมาเป็นนักเตะอาชีพแต่ว่าในอีกมุมนึงแล้วเฟอร์กูสันก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจตัวเองที่จะต้องเติบโตไปเป็นเด็กที่ทำงานในโรงงานเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่ในระหว่างที่เขากำลังถามตัวเองอยู่นั่นแหละมันกลับมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาที่บ้านและปลายสายก็ได้พูดว่าผมอยากจะพูดคุยกับอเล็กซ์ เฟอร์กูสันจูเนียร์สักหน่อยและปรากฏว่าเสียงในปลายสายคนนั้นก็คือจ็อกสไตล์ตำนานของทีมกลาสโกว์เซลติกที่ได้บอกว่าผมต้องการที่จะให้คุณมาเล่นอยู่ในทีมของผมและผมพร้อมที่จะให้สัญญาถาวรคุณจะได้เป็นนักเตะอาชีพสักทีซึ่งนั่นมันหมายความว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะไม่ต้องทำงานควบคู่ไปกับการเล่นฟุตบอลอีกแล้วแต่ว่าเงินที่เขาได้รับนะเขาได้รับเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดปอนด์ต่อสัปดาห์มันน้อยกว่างานที่เขาทำในโรงงานซะอีกแต่ว่าเพื่อความฝันเพื่อโอกาสที่จะมีอนาคตที่เติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้จริงๆแล้วเนี่ยเขายอมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาเคยออกมาพูดนะครับว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบวิธีการเล่นฟุตบอลของเขามันก็คงจะเป็นสไตล์ที่คล้ายกับดันแคนเฟอร์กูสันหรือว่าปีเตอร์คราวช์มากที่สุดเขาชอบที่จะเป็นตัวพักบอลชอบที่จะหันหลังให้กับประตูถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่สูงแต่ร่างกายของเขาเนี่ยมี balance ที่ดีมากๆมีความแข็งแรงมีความใจสู้และมี first touch ที่ดีมากๆมันก็เลยทำให้เวลาที่เขาพักบอลจับบอลเขามักจะได้เปรียบกองหลังอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการใช้ศีรษะหน้าอกเท้าหรือแม้แต่เข่าเขาทำได้เนียนมากๆเลยผมคือดาวซันโวให้กับทุกทีมที่ผมเคยเล่นให้ ถึงแม้ว่ากับหลายๆทีมผมจะมีโอกาสลงสนามไม่มากนักเพราะด้วยสถานการณ์การเงินของพวกเขาที่ไม่อยากจะจ่ายค่าจ้างให้กับเด็กพาร์ทไทม์แต่ในทุกครั้งที่ผมได้รับโอกาสผมไม่เคยทำให้มันสูญเปล่าและถ้าเราลองไปเปิดดูสถิตินะก็จะเห็นว่าสิ่งที่เฟอร์กี้พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินจริงเลยตลอด สิบเจ็ด ปีในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบเจ็ด นัดยิงได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ประตูหรือว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามารถทำได้ หนึ่ง ประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับกองหน้าตัวพักบอลและผมจะขอย้อนกลับมาสักนิดนึงนะหลังจากที่จ็อกสไตน์ได้เซ็นสัญญากับอเล็กเฟอร์กูสันมาร่วมทีมดันเฟิร์มลินแล้วเนี่ยชีวิตของเฟอร์กูสันก็น่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าไม่กี่วันหลังจากนั้นจ็อกสไตน์ได้รับข้อเสนอจากสโมสรที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นก็คือฮิเบอร์เนียน เพราะเขาเชื่อว่าฮิเบอร์เนียนมันจะเป็นบันไดที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในการเป็นผู้จัดการทีมได้และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพียงสิบเดือนหลังจากที่ย้ายไปคุมฮิเบอร์เนียนเขาก็ได้รับข้อเสนอจากทีมเซลติกทีมที่เขารักมากที่สุดในชีวิตและเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็คือตำนานเลยเขาพาเซลติกคว้าแชมป์มากมายนับไม่ถ้วนเลยแล้วอเล็กเฟอร์กูสันล่ะที่ในตอนแรกเนี่ยเขาลังเลว่าจะเอายังไงดีจะเลิกเล่นฟุตบอลดีไหมจู่ๆเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่ต้องการตัวเขามากๆและก็ได้มอบสัญญาการเป็นนักเตะอาชีพให้แต่ว่าไม่กี่วันหลังจากนั้นก็โดนผู้จัดการทีมคนเนี่ยทิ้งไปดื้อๆแต่อย่างน้อยมันก็ยังโชคดีนะครับที่เอกสารข้อมูลสเกลนักเตะที่ทางจ็อกสไตล์ได้รวบรวมเอาไว้เกี่ยวกับอเล็กเฟอร์กูสันเขาได้ส่งต่อให้กับวิลลี่คันนิงแฮมผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่ตัวของเขาที่ดันเฟิร์มลินและทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีมากๆนะครับวิลลี่คันนิงแฮมเขาบอกว่าเฟอร์กูสันน่ะชอบเอาไอเดียของเขามาเสนอให้ผมตลอดเวลาข้อมูลสถิติมากมายที่เขารวบรวมมันมาได้บางครั้งมันมากกว่าทีมงานของเราบางคนทำได้ซะอีกความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันดีมากๆเลยและอเล็กเฟอร์กูสันก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่มันเป็นนัดชิงชนะเลิศบอลถ้วยในประเทศ ชื่อของเฟอร์กูสันกลับหลุดออกจากทีมแบบดื้อๆโดยไม่ได้รับการบอกล่วงหน้าและมันก็ทำให้อเล็กเฟอร์กูสันโกรธมากๆเลยเขาตะโกนด่าผู้จัดการทีมว่าไอสารเลวและก็จะเตรียมพุ่งเข้าไปชกหน้าวิลลี่คันนิงแฮมอยู่แล้วนะแต่เขากลับถูกผู้บริหารของสโมสรสองคนและเพื่อนร่วมทีมมาช่วยกันห้ามเอาไว้ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันออกไปและเขาได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่าในทุกครั้งที่ผมนึกถึงเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไม่รู้สึกผิดเลยและถ้าย้อนเวลาได้ผมก็จะไม่กลับไปขอโทษด้วยในมุมมองของผมมันคือเกมฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศที่นักเตะคนไหนใครๆเขาก็อยากลงสนามและผู้จัดการทีมก็ควรจะต้องบอกกับนักเตะคนที่เขาไม่ได้เลือกลงสนามให้เข้าใจถึงเหตุผลทั้งหมดเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะทำการประกาศรายชื่อนักเตะออกมาคนที่ไม่ถูกเลือกลงสนามพวกเขาโกรธและก็ผิดหวังกันอยู่แล้วแต่อย่างน้อยมันก็คือวิธีที่ถูกต้องและก็ควรจะเป็นซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ทำแบบนั้นเหมือนกันในเกมฟุตบอลถ้วยทุกรายการไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ Cup League Cup หรือแม้แต่ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก ผมต้องขอโทษนักเตะทุกคนเป็นการส่วนตัวถึงเหตุผลที่ผมไม่เลือกพวกเขาลงสนาม ไม่ว่าหลังจากนั้นพวกเราจะแพ้หรือจะชนะก็ตาม ทุกอย่างมันมาจากการตัดสินใจของผมเพียงคนเดียว และหลังจากนั้นอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ได้ยื่นเรื่องขอย้ายทีมในทันที แต่ว่าเขากลับถูกสโมสรปฏิเสธกลับมา และพอจบฤดูกาลเขาก็เริ่มใจเย็นมากขึ้นนะ เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะทำให้ฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขา และถ้าสโมสรได้เข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ต้องถูกตัดชื่อทิ้ง และอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็สามารถทำได้ถึง สี่สิบห้า ประตูจาก ห้าสิบเอ็ด นัดที่ลงสนาม ถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นส่วนตัวมันจะดีมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าฟอร์มของทีมโดยรวมแล้วอ่ะ มันกลับไม่เป็นไปตามเป้าเลย เขาเลยเดินไปหาบอร์ดบริหาร และก็ยื่นเรื่องขอย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องของความโกรธแล้ว มันเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะเป็นแชมป์ และเวลาผ่านมาไม่นานนะ มันได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเคาะประตูที่หน้าบ้าน แล้วก็ยื่นกระดาษให้หนึ่งใบ และบอกว่าพ่อของผมเขาอยากที่จะเจอคุณ แต่ว่าเขาไม่สามารถเดินทางมาหาคุณเองได้ คุณต้องไปเจอเขาตามที่อยู่นี้ และพออเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปถึงนะ ปรากฏว่ามันคือบ้านของสกอต ซิมมอน ผู้จัดการทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ ความฝันเป็นจริงแล้วครับ การเซ็นสัญญามันเกิดขึ้นกันภายในบ้านของซิมมอนในวันนั้นเลย และอเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงิน แปดสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ ฝันร้ายมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เขาเดินทางไปหาผู้อำนวยการของสโมสร เอียนแม็กลาเรน เพราะว่าคำถามแรกที่แม็กลาเรนได้ถามมาเนี่ย เขาถามว่าคุณนับถือศาสนานิกายอะไร เฟอร์กูสันก็ได้ตอบไปว่าโปรเตสแตนต์ เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ เพราะว่ากลาสโกว์เรนเจอร์เนี่ยก็คือโปรเตสแตนต์อยู่แล้ว แต่คำถามที่สองของแม็กลาเรนก็คือ แล้วภรรยาของคุณล่ะ และหลังจากที่เฟอร์กูสันตอบไปว่าคาทอลิก มันก็ dead air เลยนะครับ ทุกอย่างนิ่งเงียบไม่มีใครพูดอะไรเลย คือมันก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ ความขัดแย้งทางศาสนาของสองทีมในกลาสโกว์มันหนักหนามากๆ กลาสโกว์เรนเจอร์คือโปรเตสแตนต์ เซลติกคือคาทอลิก และถึงแม้ว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาจะรู้ถึงความขัดแย้งในเรื่องของศาสนาของทั้งสองทีมมาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันร้ายแรงมากแค่ไหน และความอึดอัดมันก็ได้เกิดขึ้นในทันทีเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความฝันที่จะได้สวมเสื้อหมายเลขเก้าลงเล่นให้กับทีมรักอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ มันจะเป็นสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดทั้งชีวิต แต่หลังจากที่เขาอดทนมาตลอดสองปี เขาอยู่ไม่ได้แล้วครับ ยิ่งอยู่ยิ่งไม่สบายใจ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เลยยื่นเรื่องขอย้ายทีมหลังจบฤดูกาลที่สอง และเขากำลังจะได้ย้ายไปร่วมทีม Nottingham Forest แต่ว่าภรรยาของเขาเคที่ไม่ต้องการที่จะย้ายลงใต้ มันก็เลยทำให้อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ติดต่อกลับไปปฏิเสธขอยกเลิกการย้ายทีม และเขาไม่เคยรู้เลยว่า นั่นมันจะกลายเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เขาจะได้ก้าวหน้าในการเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของโลกฟุตบอล ก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมฟาลเคิร์กและแอร์ยูไนเต็ด และประกาศแขวนสตั๊ดตอนที่อายุได้ สามสิบสาม ปี จบอาชีพการเป็นนักฟุตบอล โดยที่เขาไม่สามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้เลย แม้แต่รายการเดียว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในช่วงแรก จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของเขาอ่ะมันยาวเยอะกว่านี้มากๆเลย ผมก็พยายามที่จะบีบแล้วก็เรียบเรียงให้มันสั้นกระชับที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ และสำหรับ อี พี ต่อไปของเซอร์อเล็กนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มต้นการเป็นผู้จัดการทีมครั้งแรก บอกเลยน่าสนใจน่าติดตามแล้วแบบโอ้โหสู้ชีวิตมากจริงๆสำหรับใครที่ฟังกันจนจบแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ